เลาะหาเห็ดครับ เห็ดปวกเขาว่ามันออก
อยู่ใต้อยู่แน่มัน
นี่มีนี่หาหยัง หาหยัง ปาดหาเห็ดดิ ปูดเห็ดจังได้ดอกไงแท้ เบิ่ง อื้อดอกไงคือเจ้าของเลยวะ เอาได้ป่นแท้มันนี่ จะสิป่นจีแกงแล้วบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยขาขาดเลย
ขาขาดขาหัก
ขาหักขาหัน
โอ้ย
แม่มาลักเก็บเห็ดเจ้า พุ่น พี่นี่ตัว แม่ โอ้มันลักเก็บเห็ดบ่บอกกัน เบิ่งพุ่นนี่ปลา
ใจมันตกสา
พี่น้องพุ่น โอ้ดอกบางไงมึง
เอาเบิ่งเอาโอ้ยปวด โอ้ยย่านตกสา
เอานั่น เอา โจมขึ้นมา โอ้
อยากเกิดเพิ่นว่าเนาะ
เออพุ่น โอ้พุ่น มันลักเกิดอยู่หม่องใดอีกเนาะบาดนี้
อยู่ที่หม่องนึง
พี่
นี่ไหม
เอาเก็บมันหมด
นี่ไหม
ปุ่นยับไปพุ่นอีกแม่ตัว เบิ่งโอ้ยพุ่นทางใต้อีก ใช่ละมันตกมาแถวนี้ละ แม่ นี่ เกิดอยู่รอน้ำนี่ นี่ พุ่นอยู่ในใต้หญ้าพุ่น เห็ดปวก คนบ่เห็นมัน เห็ดเอ้ยเห็ด พุ่นแม่อยู่กอหญ้ากับพอง
เอาเนี่ยเด้อ เด็กปนอยู่